どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
ดีเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาวาดรูปตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ จากคลิปที่แล้วเพื่อนๆโหวตกันนะครับว่า ระหว่างอินุสึเกะกับ muzan จะให้ผมวาดตัวอะไร ซึ่ง จากผลโหวตนะครับ เอ่อเพื่อนๆเลือก muzan กันเยอะมากครับ ผมก็เลยจัดให้เลย คลิปนี้ผมจะวาด muzan นะครับ โอเค ไปชมกันเลย ซึ่งผมจะร่างก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอ่อวาดโดยการใช้เส้นตรงมากนะครับเพื่อนๆ จะลองลองดูนี่ว่าการใช้เส้นตรงนี้มันแบบ วาดเร็วกว่าการร่างธรรมดาไหมครับ ดูดิครับเพื่อนๆ มันจะออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวละคร มันจะเหลี่ยมๆนิดนึง โอเค ผมจะวาด เอ่อ เขาเรียกว่าการร่าง วางตำแหน่งก่อนนะครับ เส้นร่างร่างที่ใบหน้านะครับ เพราะว่าผมจะ เอ่อ ตั้ง ตำแหน่งจมูกดวงตาปากด้วยนะครับ เวลาการวาด โอเค ผมจะร่าง เอ่อ ชุดไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ชุบ ซึ่งจากที่เพื่อนๆรู้มานะครับว่าในอนิเมะ muzan น่ะมีร่างผู้หญิงด้วย ร่างที่เป็นผู้หญิงนะครับ สำหรับเพื่อนๆชอบ muzan ร่างไหนนะครับ ระหว่างร่างผู้หญิงหรือร่างผู้ชาย แต่สำหรับผมชอบ muzan ร่างผู้หญิงมากกว่านะครับ เพราะว่าดวงตามัน น่าเกรงขามมากกว่านะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบร่างไหนก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ซึ่งเพื่อนๆก็ เอ่อ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละหนึ่งไลค์พอนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการวาดรูปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ขอแค่หนึ่งไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่จะให้ผมลองวาดตัวละคร อะไรในดาบพิฆาตอสูรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคผม เอ่อ พยายามจะลงสีดำก่อนนะครับที่ผม อืม ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ หิวน้ำครับคอแห้ง โอเค ผมจะลงสีผมไปก่อนเลยนะครับ อืม muzan muzan สำหรับผมชอบ muzan ร่างผู้หญิงมากกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมจะลองร่าง คิ้วดูก่อนนะครับว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน โอเคผมจะลงคอปกเสื้อนะครับ แล้วก็จะลงลวดลายบนสูทของ muzan นะครับ ซึ่งจะมีลวดลายสีที่แบบ ดูแล้วเด่นมากๆเลยนะ ตรงเสื้อของ muzan นะครับ โอเค ผมจะลงเฉดสีบนหมวกเลยนะครับ ลงไปเลย ผมจะลงเงาบนใบหน้า muzan เลยนะครับเพื่อนๆ ชุบชุบชุบ อืมเพื่อนๆอยากให้ผมลองวาดตัวละครไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ชุบชุบชุบ โอเค ผมจะลง เงานะครับ กินน้ำนะครับเพื่อนๆขอขอโทษด้วยนะครับ คอแห้ง ชุบชุบอ่าผมจะแก้โครงหน้านิดนึงให้มันเอ่อมีความโค้งมน เพราะว่ามันดูเหลี่ยมเกินไปและมันไม่เข้ารูปนี้ครับผมต้องใส่ยกรรมให้มันหน่อยนะครับดัดโครงหน้ามูซันหน่อย ชุบชุบ เฮ้ยเฮ้ยลงลงสีเพี้ยน เฮ้ยเพื่อนๆอยากให้ผมวาดตัวละครอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะจัดให้ทุกคนเลย และเพื่อนๆอย่าลืมนะว่า เพื่อนๆชอบมุซันร่างไหน หนึ่ง มุซันร่างผู้ชาย สอง มุซันถุยมุซันร่างผู้หญิง เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ให้ผมรู้ได้เลยนะครับเพื่อนๆใต้คลิปเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆชอบมุซันร่างไหนแต่สำหรับผมนะครับ ชอบมุซันร่างผู้หญิงมากกว่า ชุบชุบชุบลบผมจะลบเอ่อเส้นที่ร่างมานะครับ อาจจะลบไม่หมดก็ขอโทษขอโพยกันด้วย ลบไปหมดปั๊บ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  เลือก layer เลยลงเงาเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่คุณมุซัน มุซันเก่งข้าครอบครัวข้า ผมก็ พยายามจะไม่อ่านแอนิเอ่อไม่อ่านมังงะนะครับเพราะว่ารอดูแอนิเมะเลยเพื่อนๆดาบพิฆาตอสูร อืม มุซัน อาจจะเอ่อเลือกทันจิโร่เป็นอสูรก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้ เห็นเออผมเห็นแวบๆนะครับตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปในมังงะ ว่าทันจิโร่เออเป็นอสูรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆมีรูปที่ทันจิโร่เป็นอสูรก็อย่าลืมส่งมาให้ผมดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมก็มีเฟซเฟซเฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับก็เพื่อนๆอย่าลืมคลิกเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับใต้ description เลยกดไปเลย ผมจะทิ้งทิ้งไว้ให้นะครับ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ช่องผมเป็นช่องใหม่นะครับผม อาจจะไม่หรูไม่หราเหมือนช่องอื่นนะครับ ก็ขออภัยกันด้วย พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอ่อ ชอบในการรักในการวาดรูปก็อย่าลืม ติดตามผลงานผมกันเยอะๆนะครับ โอเค ผมจะลงดวงตาของ muzan นะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยดวงตา muzan โอเค ว่าไปเลยดวงตา แดงมากครับ มันดูแบบ <tsk> น่ากลัวมากเลย ผมจะใส่ออร่าแบบตาแดงไปนิดนึงนะครับ ชุบชุบ โอเค เอ่อ ผมก็จะ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ muzan เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อย่า อย่าลืมโหวตกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบ muzan ร่างผู้ชายหรือ muzan ร่างผู้หญิงนะครับ คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ